การแสดงของนักเรียนชั้นป .3 ก็จบลงไปแล้วนะคะ เราก็จะต่อการแสดงชุดที่
กับ
14 เลยนะคะ
โอ้โหชุดนี้ครับก็ยังเป็นผลงานเพลงในแนวเกาหลีซึ่งเรียกว่าเพลงนี้ฮิตเรียกว่าทุกเพศทุกวัยเลยครับคุณนิดครับยอดการเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอในตอนนี้ถึง
ค่ะ
1,000 ล้านวิวแล้ว
โอ้โห
พูดถึงขนาดนี้แล้วหลายๆคนคงจะทราบแล้วครับว่าเป็นผลงานเพลงอะไร
ค่ะ ค่ะก็เป็นความสามารถของนักเรียนชายทั้งหมดเลยนะคะของนักเรียนชั้นป .3 ค่ะ
ครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงชุดที่ 14 ในชุด
กังนัมสไตล์
슈퍼주니어는 원래 맨 처음 빠진 이름하여 힘센 우리 슈퍼맨.
내가 세상에서 하나밖에 없는 그룹에서 멋지게 춤을 추고 유니크한 조립을 할 때 세상 모든 요정들이 내게 반해 반해 내게로 달려와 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 이 순간을 함께 즐겨볼까. 진지하게 조용하게 나를 사랑해준 사람들을 나를 감동시켜. 괜히 헛새 부리고 솔직하지 못하고 내게 그런 순간이라고는 없었다. 최고 스킬도 최고 뭐든지 최고가 아니면 안돼. 슈퍼주니어는 원래 맨 처음 빠진 이름하여 힘센 우리 슈퍼맨. 열정도 최고 정신력도 최고 누가 우릴 감히 끌어낼 텐가. 슈퍼주니어는 원래 맨 처음 빠진 이름하여 힘센 우리 슈퍼맨.
오빤 강남스타일, 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 사나이, 낮에는 너만큼 따사로운 그런 사나이, 커피 식기도 전에 원샷 때리는 사나이, 밤이 오면 심장이 터져버리는 사나이, 그런 사나이. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
ป.3 ครับกับผลงานเพลงกังนัมสไตล์โอ้โหสุดยอดมากครับ อ๋อ ยังมีต่ออีกนิดนึง
오빤 강남스타일.
โอ้โหนะครับ
ทดสอบความแข็งแรงของเวทีด้วยชุดนี้
สุดยอดจริงๆได้แม่ปั๊บแจซังจะไม่มาเองนะครับแต่เด็กป.3 นี่เต้นได้ใกล้เคียงสนุกสนานไม่แพ้ต้นฉบับเลยนะครับ
จะสังเกตนะคะพริ้วทุกคนนะคะชุดนี้
มีใครถ่ายรูปจะไปลง YouTube ถ่ายภาพ ไปลง YouTube ไหมน่าจะมีบ้างนะครับ
น่ารักมากนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดที่